สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำกระทงสี่เหลี่ยม มีฝาเปิดได้นะคะ วิธีการทำเหมือนกันทั้งตัวกระทงและฝากระทงแต่ตัดคนละขนาด ตัวกระทงตัด 16 คูณ 16 เซนค่ะ ส่วนฝาตัด 19 คูณ 19 เซน ชอบใหญ่กว่านี้ก็ทำขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ วิธีการก็จะพับเข้าไป ทั้งสองฝั่ง ได้เป็นทรงนี้แล้วก็พับเข้าไป พับเป็นสี่เหลี่ยมลงมา ทั้งสี่ฝั่ง พอคลี่ออกมาก็จะเป็นลายตารางแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บมุม ก็จะดูมุมตรงที่เราพับเข้ามาเนี่ยค่ะ ประกบกัน แล้วก็ใช้แม็กเย็บ ได้แล้วค่ะ ส่วนอีกอันนึงเราก็ทำคนละขนาดนะคะ แล้วก็เอามาปิดประกบกันได้เลย